ไปจ่ายตลาดก่อนนะเพื่อน เอ้ย ซื้อตะซื้อของที่ตลาดก่อน นะ โอเค ระวังด้วยนะ วันนี้อะ ตำนานเลย มีศุกร์สิบสองฝันหวานนะ จริงเหรอ เอาละไปดีกว่า เน่มาก็เจอตัวเลยอะ อย่าอย่าอย่ามึง มีเลย เออฮัลโหล ใช่ใช่เจสันปะ น่ากลัวแท้เฮ้ยผม เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวรีบหนีก่อนรีบหนีก่อน เอาละนะ ตรงกับที่เมลอนบอกเลยเอาละ นี่นะ นี่นะ อะไร เจสันจริงด้วย เองสายตาดีเกินไปไปแล้วนะ ฉันมองเห็นทะลุได้เดี๋ยวข้าไปจัดการเอง ไม่ต้องเดี๋ยวฉันจัดการเองนายจะสู้ไหวเหรอ เอาเฮ้ย นี่เนี่ย อึด เอาเฮ้ยปิดทำไม ได้เปิดทำไม อึด หัวขา เออ เออ นี่ปิ้วปิ้วปิ้วเฮ้ยเอาจริงๆดิเออไม่ เออ ว้าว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  ช่วยด้วย อ่า ช่วยด้วยเออ แอปเปิ้ล อะไรเนี่ย โอ้โหดูป๊อปคอร์นก่อน เฮ้ยแอปเปิ้ลยังมาซ้ำเติมอีก อ่ะ เอาเลยนะ ว้าว เออ เออ ป๊อปคอร์นเออ คอหัก เอ้ย โอเคเออ โอ้ยตัวหักอีก ตัวหักเพิ่มเติมเลย เอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเท้าฉันเฮ้ยขาเชิด เจสันนายมาได้ไงอ่ะ ตื่นตื่น อ้า
เอาเก็บไพ่ดิอิน ทำอะไรอยู่ อัดคลิปอยู่ครับ อัดคลิปตลอด
เฮ้ยไม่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  เออ โคตรเจ็บ เออ เอ เออ เออ เออใครมันควบคุมเนี่ย โอ้ ไม่ก็เราจะสู้ได้ไหมเนี่ยมาเลย อย่างน้อยข้ายังมีมีด นี่เนี่ย เจอแน่ เฮ้ยปุกะปุ ฮิต เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาแล้วนะอ่ะตายอีกแล้ว <laughs> ตะข่ายยังสื่อนะ ไม่ต้องมาหัวละ เออ เกือบตายเนี่ยนี่นะ โอ๊ย โทษดิ เอาไปกิน มีมี เอาแล้วนะถึงตาข้าแล้ว เอาแล้วนะ เอาแล้วนะวาร์ปไปเลยเอ้ยไม่ทะลุไปแหละ ไปดีกว่า ปิ้ง เออ ปิดเข้าไป อืด พัว นายเจอนี่แหละเออ นายเจอแน่นะอย่าปฏิกรณ์นิวเคลียร์ ทีเดียวข้ากันมายันตรงนี้เลย เอาล่ะลงไปดีกว่า ศพกดปุ่มกันไปทั่ว ศพไฟไหม้เลย ช่วย ทีนี้ก็ต้องเสกเพื่อนขึ้นมาอีกคนเลย